สวัสดีครับ รอบนี้ครับพามาชม Kicks Autech ครับ ตัวท็อปของ Kicks เลยนะครับ นี่สัญลักษณ์ Autech เท่ๆครับ จากญี่ปุ่นเลยนะ ชุดแต่งชุดนี้นะครับ ครับ สเกิร์ตด้านหน้าครับ ดูเข้ากับตัวรถได้เป็นอย่างดีนะครับ กรอบไฟตัดหมอกครับ มีการเล่นเป็นลวดลายโครเมียมครับผม อย่างหรูครับ นี่ครับล้อแม็ก นะครับ ด้านข้างครับ ดูมีมิติมากขึ้น ด้านหลังครับ สเกิร์ตด้านหลัง นะครับ ดูดีมีระดับนะครับ เพราะเป็นชุดแต่งจากญี่ปุ่นนะ ชุดนี้นะ ครับ Autech ครับผม อ่า ครับดูด้านหลังครับ มุมมองด้านหลังนะครับ แตกต่างจากรุ่นปกตินะครับผม อยู่พอสมควรนะครับ นี่ครับล้อแม็ก สิบเจ็ด นิ้วเท่าเดิมนะครับผม ยางเยิงขนาดเดิมหมดเลย แต่ว่าลายของล้อลวดลายสีสันจะเป็นรูปแบบของ Autech นะครับ สีดำมันนะครับ คันนี้ครับลูกค้าแต่งด่วนมากๆเลย ผ่านตอนเช้าขอรับตอนเย็น เพื่อเอาไปเที่ยว หก วันนะครับ ผมก็จัดให้ครับ ฟิล์มเดี๋ยวค่อยมาติดภายหลังนะครับผม ขับแบบ ใสๆไปก่อน นะฮะ ภายใน Autech ครับ เป็นสีทูโทนครับ ดำน้ำเงินนะครับ นี่ แตกต่างจากรุ่นธรรมดาครับ รุ่นธรรมดาจะเป็นโทนสีดำล้วนนะครับ อันนี้จะเป็นดำน้ำเงินนะครับ ทูโทน นี่ครับ ผ่านเช้า รับเย็น แล้วก็จะบอกว่าคันนี้นะครับ ใช้แคมเปญดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ออกรถเนี่ยไม่ต้องจ่ายเงินเลยนะครับ อาจจะมีค่างวดงวดแรกสักงวดหนึ่งนะครับ ที่เหลือ ยอดจัดตัวรถเนี่ยเป็นราคาเต็มๆของรถเลย เก้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เป็นสีขาวมุกนะครับ ต้องการแบบนี้ทักมาได้เลยครับ